เอาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมฮักเด้อลูกอิสาน เสาร์นี้คลิปนี้ ที่พาพี่พาน้อง กินเส้นกัน นะครับนั่นก็คือข้าวปุ้น น้ำยาปลา น้ำยาปลานิลนะครับ ปลานิล โป่งไงเลยนะครับปลานิลเลย
น้ำยาป่า
นะครับ
แบบบ้านๆ
เครื่องปรุงนะครับ อย่างไรกับ มากินมาแสบมันวันกันครับพี่น้อง นะครับข้าวปุ้น โอเคเสาร์นี้ครับมีข้าวปุ้นนะครับ แม่เตือกำลังตำ ตำปลานิลใหญ่ ไปตกได้มาอยู่ตลาด สิทธิ์ได้มาตัวบักง่ายพอนะ น้ำยาปลาบ้านๆเขา หมองเฮ็ดกินหมองเฮ็ดงานอยู่หมองเดียวกันเบิดครับพี่น้อง นะครับ เป็นหกหกอะไรจากน้อยเพราะว่ามันเป็นหมองเย็บผ้า ครับหมองเย็บผ้าหมอง เฮ็ดงานเย็บผ้า มีแต่จักรมีแต่เศษผ้า นะครับ ตำปลานิลใหญ่ น้ำยาป่าบ้านเขา นะครับ ต้มอย่างดีนะครับ สุก สุกสุกต้ม นี่แหละผักจิ้ม ผักบักไงเลย ข้าวปุ้น
มันจะตำบักพริก ขาไปกองแล้วน้ำ
เดี๋ยวให้แม่เสือตำก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสุก เดี๋ยวสุกแล้วสิ มาเบิ่งอีกที่หนึ่ง นะครับเครื่องปรุง มีสำนีแล้วนะ ข้าวปุ้นน้ำยาปลานิลครับพี่น้อง จังไดก็มากินแซ่บๆนัวๆน้ำกัน สุกแล้วครับพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ น้ำยาปลา น้ำยาปลานิลข้าวปุ้นน้ำยาปลานิลพี่น้อง หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละ แต่กลับมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องน้ำว่าน้ำกัน ผักกิน ข้าวปุ้น เป็นกิโลเลยดิ โอ้หอมห่วยห่วย สวัสดีครับ ผม ฮักเด้อลูกอิสาน มาครับพี่น้องกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำกัน ข้าวปุ้นน้ำยาปลา จ้ะพี่น้อง ผักกองมักง่ายเลยเดี๋ยว
อืมหวานบ่มะระอันนี้แซ่บๆ
ข้าวปุ้นน้ำยาปลานิล ฝีมือแม่เสือ ใส่ขาไก่อ่อนๆผัก
ผักกระถินก็หวานแบบนี้
อืม
ผักกระถินพี่น้อง แค่หวานหวาน
เขาใส่น้ำตาล
หวานอยู่
กินข้าวปุ้นวันหยุดพี่น้อง
บ่ขม
มาหมด
มามา
กินข้าวปุ้น
จะซื้อเขาแล้วไปใส่
ไม่เขาบ่นั่น
บ่ แล้วเขาไปใส่
ไม่ใช่
จะซื้อเขาแล้วเขาเฮ็ดไปตั้งหม้อนึง ให้กินซื้ออะไรอยากยัง
มามาข้าวปุ้น
เฮ็ดไปสู้กิน
แซ่บแซ่บ
คิดอยากแม่ก็เลยเฮ็ดไป เขาซื้อข้าวปุ้นมาสามโลพุ่นล่ะ ไม่ต้องซื้อหรอกเขา อยู่ในเบิดมื้อ อืม
กินก้อนที่ถือเลข
อืม
อืม มามามา กินข้าวปุ้นร่วมกันแซ่บๆโอ้
ผักก็มีแต่แนวหวานๆผักกระเฉดก็หวานหมักมะระก็หวาน
แตง แตงปลูกเองมั้ย
อืม
โอ้แซ่บสุดจัด สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำยาปลา ข้าวปุ้น น้ำยาน้ำยาปลา ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยาปลา ใส่เท้าไก่ บอกกลับกัน
อืม ข้าวปุ้นมันกินได้เรื่อยๆ หิวยามใดก็กิน
ข้าวปุ้นน้ำยาปลา น้ำยาปลาข้าวปุ้นใส่เท้าไก่ นั่นแหละเอ็นแล้วมันคำมาสุภาพเขาเล่นเป็นคำสุภาพใส่เท้าไก่
ห้องข้ามมันได้เปิดบ่
เพราะว่าเผ็ด สุดตับ
ว่าบ่เผ็ดบ่แม่น
อ่า
จางบ่
ในคลิปนี้ครับไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง โชคดีมีความสุขผู้ใด เจ็บไปป่วยอยู่ก็หายวันหายคืน ทำงานก็ขอให้ร่ำให้รวย เงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อะไรกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อเสือกับแม่เสือฮักเด้อลูกอีสาน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องโชคดีมีความสุข ขอขอขอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ